น้องมาคินครบรอบหนึ่งขวบแล้ว มิวนิษฐาจัดงานวันเกิดให้น่ารักมากค่ะ ครอบครัวนี้นะคะเต็มไปด้วยความสุขที่ลงตัวจริงๆในทุกช่วงเวลาค่ะ นางเอกสาวมิวนิษฐาและก็สามีเซนนะคะ มีลูกน่ารักน่ารักสองคน ก็คือน้องมารินค่ะพี่สาวคนโต และก็น้องมาคินนะคะ ลูกชายคนเล็กค่ะ เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นวันเกิดของน้องมาคิน คุณแม่มิวนิษฐาค่ะ ก็เลยได้ลงคลิปวิดีโอของน้องมาคินที่มีการถ่ายเก็บไว้ตั้งแต่แรกเกิดนะคะ พร้อมกับแคปชั่นที่ว่า สุขสันต์วันเกิดนะลูก ขอบคุณมาคินที่เข้ามาสร้างรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ เติมสีสันแบบสุดๆให้กับแม่นะครับ รักมากๆครับ ขอบคุณพี่ป๊อปและพี่เฟรม ที่ทำให้คลิปที่ถ่ายเก็บไว้ ตั้งแต่รู้ว่ามีเด็กน้อยคนหนึ่งกำลังจะเข้ามาในชีวิต จนตอนนี้มาคินหนึ่งขวบแล้ว ร้อยเรียงได้อย่างสมบูรณ์แบบและก็อบอุ่นใจกับมิวมากๆค่ะขอขอบคุณเพลงดาวหางฮันเล่จากเฟลโลเฟลโล และก็เสียงเปียโนเพราะๆจากพี่โตเปียโนแอนไอนะคะ มิวนิษฐาเนี่ยเป็นสาวสวยแล้วก็เก่งมากๆเลยนะคะ เริ่มแรกเลยเนี่ยได้แสดงภาพยนตร์โฆษณาแล้วก็แจ้งเกิดจากโฆษณา รวมไปถึงเป็นนางเอกมิวสิกวิดีโอเพลง คนคั่นเวลาของแบ็ควานิลา เพลงคิดถึงคนที่ไม่เคยเจอกันของตูมตามเดอะสตาร์ เพลงโลกใบใหม่ที่ไม่มีเธอของพัชชา เพลงแฟนของลิปตา และเพลงอยู่ตรงนี้นานกว่านี้ของวงเกสโนวาจนภายหลังนะคะได้ก้าวเข้ามาเป็นนักแสดงในสังกัดของช่อง สาม ผลงานทางด้านการแสดงเรื่องแรกที่ทำให้เป็นที่รู้จักก็คือเรื่องคุณชายประวรรุจประกบคู่กับโป๊ปธนวัฒน์ค่ะ จนกลายเป็นคู่จิ้นต่อเนื่องกับละครรักออกฤทธิ์และก็มีผลงานละครอย่างต่อเนื่องค่ะ นอกจากนี้ยังมีผลงานภาพยนตร์ด้วยนะคะ เป็นหนังดังสุดสัปดาห์ตอนรักอันตราย ผลงานการกำกับเรื่องแรกของอเล็กเรนเดลออกอากาศเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แต่ภาพยนตร์นะคะที่ทำให้มิวนิษฐามีชื่อเสียงมากๆก็คือแฟนเดย์แฟนกันแค่วันเดียว โดยค่าย จี ดี เอส นะคะ โดยปัจจุบันเนี่ยนะคะก็ได้แต่งงานกับไฮโซเซนค่ะ เจ้าของธุรกิจค้าขายทองคำ โดยทั้งคู่เนี่ยมีลูกด้วยกันสองคนแล้วนะคะ ถือว่าเป็นครอบครัวที่มีความสุข เพราะว่ามีทั้งลูกสาวและก็ลูกชายค่ะ ที่มาเติมเต็มให้ชีวิตครอบครัวนั้นอบอุ่นมากกว่าเดิมค่ะ ยังไงก็ต้อง Happy Birthday น้องมาคินด้วยนะคะ ตอนนี้อายุหนึ่งขวบแล้วค่ะ